สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะวันนี้ในคลิปวิชา รักการอ่านครูสาวมีหนังสือ เล่มใหม่ที่จะมาสอนเด็กโดยหนังสือเล่มนี้เด็กๆมีทุกคนที่บ้านนะคะก็คือ อ่านให้แม่ฟัง แล้วก็ให้เด็กๆฝึกอ่านในเล่มนี้เดี๋ยวครูสาวจะสอนแล้วก็ให้เด็กๆฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะเพื่อพัฒนาด้านการอ่าน การจำการสังเกตของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาในหนังสือกันนะคะเด็กๆเอาเด็กๆดูให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สามนะคะเด็กๆบทที่หนึ่งวันนี้ครูสาวจะสอนการอ่านสระอือและคำที่ผสม ด้วยสระอือเอาเด็กๆอ่านบท ที่ หนึ่ง บท ที่ หนึ่ง สระ สระ อือ สระ อือ เด็กๆดูบรรทัดต่อไป อ่านตามครูสาวนะคะมออือมือ มออือมือ สออะสะ กออุดอกด วออาวาวาไม้เอกว่า มออ มอ ออือ อือ มออือมือ คำต่อไปค่ะ มออือมืออีกครั้งค่ะ มออือมือ ต่อไป ถออือถือ ถออือถือ บรรทัดต่อไปนะคะเด็กๆชออือชื่อชื่อไม้เอกชื่อ อีกครั้งค่ะชออือชื่อชื่อไม้เอกชื่อ ต่อไป ซออือซือซือไม้เอกซื่อ ซออือซือซือไม้เอกซื่อ บรรทัดต่อไป ซออือซือ ซือไม้โทซื้อ อีกครั้งนะคะ ซออือซือซือไม้โท ซื้อ ต่อไปดออือ ดือดือไม้โท ดื้อดออือดือดือไม้โท ดื้อ คำต่อไป กออีงอกิงกิ่งไม้โท กิ่ง กออีงอกิงกิ่งไม้โทกิ่ง กออือกือ กออือกือ กิ้งกือ ต่อไป รออือรือรือไม้โท หรือ รออือรือรือไม้โท หรือ ขอองอของ หรือของบรรทัดสุดท้าย หออู หู ออืออืออือไม้โท อือ หู อือ ต่อไป มออือมือมือไม้โท มือ ชอเอาเชาเชาไม้โทเช้า มื้อ เช้า ให้เด็กๆฝึกอ่านหน้านี้นะคะท่านผู้ปกครองแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้ครูสาวฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปวิชารักการอ่านครูสาวก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ